สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับวันนี้ผมอ้วนและก็น้องยีนนะฮะได้มีโอกาสนำรถมาทดลองขับแล้วก็รีวิวนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะน้องยีนนะได้เจอน้องยีนอีกแล้วนะครับและได้พาน้องยีนมานั่งรถชมวิวนะฮะแล้วก็ดูสมรรถนะของรถเจ้า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
Kia Grand Carnival นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าปีอะไรหนู
ปี สองพันสิบเก้าจดสองพันยี่สิบ ค่ะ
โอ้โหเลขไมล์เท่าไหร่คะ
เลขไมล์ก็วิ่งมาไม่เยอะเลยค่ะ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันกิโลเท่านั้นเองพี่อ้วน
อ๋อเจ็ดหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่
ตัวนี้เห็นบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งราคาอยู่ที่
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น
อ่าแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะเห็นบอกว่าปรับราคาลงด้วย
ตอนนี้นะคะเรา ใช่เราลดพิเศษเลยสำหรับลูกค้า
ครับ
Breyton Sure ถ้าซื้อในเดือนนี้
อ่า
เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหราคาลงมาเยอะมากเหมือนกันนะปรับ
ประหยัดกว่าออกห้างไปล้านกว่าบาทเลย้ค่ะ
โอ ปรับสวนกระแสตอนนี้มากๆเลย
ใช
ต้องบอกว่าในตัวรถตัวนี้นะเป็นรถครอบครัวได้เป็นรถร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเขาเรียกว่าเป็นรถในตระกูลของรถแวนอะไรประมาณนี้นะ
่ ค่ะ คันนี้ สิบเอ็ด ที่นั่งเลย
อ่าใช่เป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งแล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูสไลด์ข้างสองฝั่งซ้ายขวาได้ด้วยนะเป็นประตูไฟฟ้าแล้วก็ขึ้นลงก็จะไม่ลำบากหรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ
ค่ะ ได้ด้วยค่ะ มากๆ แล้วรถคันนี้มันก็ไม่ได้สูงมากด้วย คือเหมาะสำสำหรับคนมีอายุหรือเด็กเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ครับ อืมถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็เป็นรถ
แล้วคันนี้ก็นั่งสบายด้วย
นั่งสบายเนาะ
ค่ะ
สบายมากๆเลยถ้าเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวที่เรามาเอารีวิวในรอบนั้นเนี่ยจะเป็นในอของรถตู้อ่า
วีสองห้าศูนย์
วิอ่า มันคนละคลาสเลยนะได้ใกล้ชิดแนบชิดกันมากกว่านะ ได้ใกล้ชิดแนบชิดกันมากกว่านะ
君の虜になってしまえばきっとこの
ได้ใกล้ชิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่อึดอัดโอ่งโถงนั่งแบบไม่โคลงอะไรมากเพราะว่าใน feel ของรถตู้เนี่ยมันจะค่อนข้างโคลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวนี้ก็คืออยู่ในความที่ว่ารถเป็นรถอเนกประสงค์ช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยได้หนึบมากขึ้นตัวนี้เป็นระบบโช้ค
ใช่ ค่ะ
multi-link อะไรเงี้ยซึ่งให้ความ
อ๋อ
ช่วงล่างเนี่ยของเขาทำให้หนึบและเกาะถนนมากยิ่งขึ้นแล้วดูแบบเวลานั่งรถเอาไว้ง่ายว่ามันไม่เมา
ไม่น่าล่ะนั่งแล้วแบบ smooth มากๆเลยค่ะ
ไม่มาไม่วิงเวียน smooth มากๆใช่ไหม แล้วดูในส่วนของภายในนะน้องยิน option ของด้านคนขับนี่นะต้องบอกว่าพวงมาลัยเข้ามาแบบเต็มเลยนะน้องยินพอพอรู้ข้อมูลตัวนี้ปะ
ค่ะ คันนี้เขาก็ให้ option มาจัดเต็ม
เออเออ
พวงมาลัยก็ multifunction มาพร้อมกับ
จ้ะ
cruise control เลยหน้าจอกลางก็มีมาให้ขนาด
ครับ ครับ
แปด นิ้วนะคะ
อืม
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ครบฟังก์ชันเลยค่ะ
โอ้โห full option เลย
คันนี้นี่ยังมีหลังคา panoramic sunroof มาให้ด้วยนะคะพี่อ้วนมีทั้งด้านหน้าคนขับแล้วก็ด้านหลังเลย
เออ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  ใช่ใช่ สบายเลยเนาะดูมอง
ค่ะ
มองกว้างโอ้โห
มันทำให้รถดูกว้างขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
หลังจากที่เราดูหลังคาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมันไม่อึดอัดเลยเนาะดูแล้วแบบสบายๆในส่วนของพวกภายในถือว่า
ไม่อึดอัด
ดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเบาะของเขานี่เป็นเบาะหนังแท้
ดีเยี่ยมค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลลายไม้เอ่ยหรือว่าคอนโซลเนี่ยเขาหุ้มมาด้วยแบบเป็นหุ้มหนังดำสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูในส่วนของอำนวยความสะดวกอย่างอื่นเช่นมัลติมีเดียกับจอ
ด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าจอเลยนะเนี่ยน้องยีน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลย
ถึงจะนั่งข้างหลังก็ยังสามารถดู
จ้ะ
entertainment ได้ครบเลย
เออมาแบบครบเลย
ใช่ค่ะ
จอหน้าหนึ่งตัวแล้วจอตรงที่เบาะเรานั่งอีกสองตัวแล้วมีเบาะหลังให้ด้วยอีกสองตัวเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
และอุปกรณ์การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยมีมาแบบครบช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะแล้วก็ในส่วนของจอเนี่ยมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับขึ้นหน้าจอได้เลยสามารถเล่นเกมเล่นอะไรน้องๆหนูๆนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับอย่างพ่อบ้านแม่บ้านนะฮะหารถที่ไว้ส่งน้องเล็กเด็กแดงอะไรเงี้ยนะไปโรงเรียนอะไรเงี้ยอยากเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ยก็มีให้มารองรับตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะถือว่าดีมากๆเลยนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็มีกระจกไฟฟ้าด้วยนะน้องยิน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ดีมาก เหรอคะ
สามารถเปิดปิดได้เห็นไหม
อ๋อ
เออแล้วมีม่านด้วยม่านข้างก็มี
ค่ะ ใช่แล้วม่านด้านข้าง
เออเนี่ยมีม่านข้างด้วยเออ
ถ้าสมมติว่าแดดแรงอย่างเงี้ยก็สามารถปิดได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ปิดการมองเห็นข้างนอกได้ปะ
<laughs> อันนี้ยังไม่แน่ใจ
เหรอน่าจะได้นะพี่ว่า
น่าจะได้ค่ะ
ลองไหมล่ะ
お前はもう死んでいる。
ไม่ไม่ลองนะแม่ไอเหล่านี้ก็จะชวนน้องเขาลองตลอดเลยนะฮะก็ก็ถือว่าโอเคนะก็ก็ม่านโอ้มีมียันช่องข้างหลังก็มีช่องระบายอากาศข้างหลังก็จะเป็นม่านบังตาไปในในตัวด้วยนะครับถือว่าก็ดีมากๆระบบแอร์ของเขาก็จะมีโหมดปรับตรงด้านน้องยีน
ค่ะ ใช่ค่ะแยกมาให้ด้านหลังเลย
จะอยู่ฝั่งขวา อืม
ช่องแอร์ก็มีให้ทั้งตรงที่เรานั่งแล้วก็ด้านหลังก็มีให้ด้วย
จ้ะ ครับ อ่าถือว่าเป็นตัวอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นแอร์รวมก็คือว่าเป็นแอร์พาร์ทเขาเรียกว่าแอร์ลาวอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมาแบบควบคุมอุณหภูมิอยู่ด้านหน้าที่เดียวแต่ตัวนี้ก็จะมีแยกอุณหภูมิมาให้อยู่ตรงด้านช่องด้านหลังแยกอุณหภูมิให้แล้วดับพัดลมให้ด้วยอะไรเงี้ยนะไฟส่องแสงสว่างก็มีมาแบบให้ครบครันนะคันนี้พี่ว่าว่าสวยงามนะลงตัวมากเลยแต่ทำไมว่ามันติดอะไรไม่รู้รถคันนี้เนี่ยเข้ามาก็ได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าหรือว่าคนเขาคนที่เป็นเนื้อคู่ของเขาแท้ๆหรือว่าคนที่ต้องการรถอาจจะยังไม่โดนใจอาจจะไม่ถูกใครที่หารถที่แบบว่าน้องยินตอนนี้นะใครที่หารถมือสองใช้ตอนนี้พี่ว่าเหมาะเหมาะมากๆเลยเพราะว่าราคาตอนนี้ปรับลงเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ สวยงาม จริงค่ะ ใช่ค่ะ
ปรับลงเยอะมากอย่างคันนี้ก็ปรับลงตั้งหลายหมื่นปรับลงเท่าไหร่ตอนแรกตอนแรกเท่าไหร่นะตอนแรกตั้งอยู่เท่าไหร่หนึ่งล้าน
ใช่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ตอนนี้เหลือแค่
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
โอ้ลงไปต้องสี่หมื่นห้าหมื่นบาทเลยนะ
แล้วเรายังมีสิทธิพิเศษ
จ้ะ
สามารถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้าน
ว้าว
หรือว่าจะเป็นเติมน้ำมันฟรีเต็มถัง
อ่า
ถ้ามาซื้อภายใน แปดจุดแปด นี้
อ่าฮะ
เออเรามี
อ๋อภายในเดือน
เดือนหน้า
แปดเดือนแปดนี้เลยใช่ไหมอ๋อเรามีโปรโมชั่น
ใช่ ค่ะ
แปดจุดแปด
มี
แคมเปญมีอะไรบ้าง
เนี่ยค่ะอย่างที่ยินบอกไปสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านแล้วก็จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศ
ครับ อืม
และยังและยังมีเติมน้ำมันให้ฟรีเต็มถัง
อืมทุกกรณีหรือทุกคันปะ
ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทค่ะ
ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าพี่ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเขาจัดแคมเปญแบบว่ากระหน่ำเลยคือคือเข้ามาที่หน้าร้านปุ๊บไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงลดทันทีห้าหมื่นเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ลดทันทีไปเลยห้าหมื่นบาท
ลดไปเลย
โอ้แคมเปญนี้พี่อ้วนยังสงสัยนี่ต้องได้ยินจากปากจากน้องยีนเลย
เราลดแล้วลดอีก
ลดแล้วลดอีกใช่ไหม
โปรโมชั่นพิเศษขนาดนี้ไม่เข้ามาซื้อได้ไงคะ
โอ้โหราคานี้แบบพิเศษนะฮะใครที่สนใจนะครับตอนนี้ต้องบอกว่านะครับทาง Breyton Sure ของเราหรือว่ารถแซ่บเว่อร์ของเรานะครับจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะต้อนรับแปดเดือนแปดนะครับเป็นเดือนที่แห่งความอบอุ่นเป็นเดือนแห่งมอบความรักความอบอุ่นให้กับคุณแม่เลยว่าง่ายนะเดือน
ใช่หรือหรือจะซื้อรถคันนี้ไปรับแม่ก็ได้เหมาะมากๆเรานั่งคุยกันนี้ยังไม่มีโครงเคงเลยนะคะแม้แต่นิดเดียว
เอ อถูกต้องเหมาะมากๆเหมาะจริง ใช่ เออไม่มีไม่มีอาการวินเวียนเลยไม่เมาไม่มีเมาไม่มีอะไรเลย
คุณแม่นี่นั่งสบายแน่นอน
นั่งสบายมากนั่งสบายมาก
ค่ะ
คือแบบว่าการนั่งหรืออะไรต่างๆนี่ขนาดดูตอนที่เราเข้าโค้งเนี่ย
ค่ะ
รถเนี่ยก็ยังเข้าโค้งมาปุ๊บตัวเราบางทีถ้าเกิดรถมันโคลงมากเนี่ยเวลาเข้าโค้งปุ๊บเอียงเราตัวเราจะเอียงไปตามองศารถแต่เนี่ยถือว่า
เอียงไปหากันเลยไหมเอียงไปหากันเลยไหม
แต่เนี่ยถือว่า อ่าเราเอียงไปหากันได้ น้องยีนเปิดก่อนนะ น้องยีนเปิดก่อนนะคะ ได้ได้หมด พี่ว่าก็ได้หมดนะตอนเนี้ยซึ่งรถคันนี้เราได้ดูแลเรื่องความสะอาดอะไรต่างๆหรือขัดสีชวีวันหรือว่าการบิ้วอะไรต่างๆล้างห้องเครื่อง
อืม
เราจัดการให้เซ็ตครบเซ็ตหมดเรียบร้อยแล้วคือลูกค้ามาดูหรือ
ค่ะ
เอฟ ซี คนไหนมาดูรถคันนี้ถูกใจคือขับรถกลับบ้านได้เลย
พร้อมส่งมอบเลยคันนี้
ใช่พร้อมส่งมอบเลยขับรถกลับได้หรือไม่สะดวกนะครับเดินทางอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหนก็ตามทุกทิศทั่วไทยเรามีบริการจัดส่งให้ด้วยถึงหน้าบ้านเลยนะครับบริการแบบนี้ต้องบอกว่าต้องมีที่
ใช่แล้ว
Breyton Sure ของเรานะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าย้ำอีกทีหนึ่งกับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ต้อนรับกับแปดเดือนแปดนะครับแปดเดือนแปดนี่เป็น เดือนแห่งมหามงคลด้วยแล้วก็เดือนแห่งความรักความอบอุ่นจากแม่ด้วยนะฮะต้องบอกว่าปรับราคาแบบพิเศษพิเศษหลายคันเลยไม่ใช่เพราะคันนี้คันเดียวนะน้องยิน
ใช่ค่ะ
มีมามาเยอะมากๆเลยนะครับ
สนใจคันไหนคือเข้ามาดูได้เลยเราลดทุกคันอยู่แล้วค่ะสำหรับลูกค้า
จ้ะ
Breyton Sure ของเรา
อ่าในส่วนของรถคันนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลด้วยใช่ไหมน้องยิน
ใช่ค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบนะคะเครื่อง
จ้ะ
สองพันสองร้อย เทอร์โบค่ะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยค่ะแรงบิดสูงสุดนะคะจะอยู่ที่
อืม
สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเลยค่ะคันนี้
ครับโอ้โหแรงม้าแบบเหลือๆสบายๆและประหยัดน้ำมันด้วยเนาะ
ประหยัดน้ำมันค่ะเพราะเป็นเครื่องดีเซลทนทานและประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะคันนี้
อ๋อ อืมอึดมากๆเลยนะครับและยิ่งได้รถเป็นในสัญชาติ เกาหลีเงี้ยเขาบอกว่าเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์ที่อึดอยู่แล้ว
ค่ะ
อึดมากๆเลยทีเดียวนะครับมั่นใจหายห่วงได้นะครับ
เดี๋ยวเราย้ำราคากันอีกทีพี่อ้วน
อ่าจ้ะ
ราคาคันนี้นะคะ เราขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ
ราคาสุดพิเศษขนาดนี้นะคะ เข้ามาดูรถได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ แอท ไซน์ เอ ดี ดี เก้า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  ค่ะ และพบกันที่ Breyton Sure นะคะ วันนี้หญิงกับพี่อ้วนก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.